คือโจรนี่แหละ
พวกอบคักขนาด
สบายดี
สบายดีพี่น้อง เซิร์ช สบายดีนะไหม รุ่นนี้
มันเขิน
รุ่นนี้เขินอย่างเดียวสบายดีบ่เป็นพ่อพี่น้องเอ้ย สบายดีทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาเลาะบุญที่2 ธันวา มาเลาะเบิง ทะเลทางหลัง แขกคนเนาะลายพ่อพี่น้อง พาเชิญมาขึ้นรถ ตัวนี้ปะ ขึ้นตัวนี้แล้วตัวนี้ อายพ่อแม่พี่น้อง เอาเงยหน้าดีกว่าเฮ้ย โอ้ย <laughs> ตายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ <laughs> เงยแน่เงยแน่ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย โอ้ย ตายแล้วคะแนนนี่เลย <laughs> ยาคะแนน น่าก้อยลูกเจ้านี่นะ <laughs> ก้อยเท้าอันนี้ <laughs> เอาเงยกันดูเงยกันดูเงยกันดู <laughs> โอ้ย เอาเงยคือเด้อระวังตกเด้อก้มเด้อ โอ้เห็นได้เลยบ่นี่ ก้มสงุอยู่ ลงแต่รถต่อสิขึ้นสไลเดอร์พ่อพี่น้อง ไปเข้าไป ไปเข้าไป ไปไปลิ้นไป ไปไปลิ้นไป ไปต่อพ่อพี่น้อง ขึ้นหน่อยเดียวหนึงเนาะ เมื่อยแล้วก็ลง สิไปแล้วบ่ <laughs> แวะกินข้าวปุ้นค่ะกินแล้วพี่น้อง
ราคาถูกๆเสื้อกันหนาวราคาถูกๆเสื้อกันหนาวราคาถูกๆเข้ามาจับเข้ามาบายเข้ามาเลือกเบิ่งได้เด้อ ส่งเสื้อราคาถูกๆส่งเสื้อราคาถูกๆเครื่องเล็กน้อยราคาถูกๆเครื่องเล็กน้อยราคาถูกๆเสื้อกันหนาวราคาถูกๆเสื้อกันหนาวราคาถูกๆเข้ามาจับเข้ามาบายเข้ามาเลือกเบิ่งได้เด้อ
เชิญก็จะได้ปะ
ส่งเสื้อราคาถูกๆส่งเสื้อราคาถูกๆเครื่องเล็กน้อยราคาถูกๆเครื่อง
ออกแต่บุญแล้วก็มาเลาะตลาดต่อให้พี่น้องเอ้ย
ตีขึ้นมาพี่ตี
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อนฮอดซานแล้วก็ตำ ตีนไก่กินให้พี่น้องเอ้ย
คบกันนักโคตร ตำเล็บมือนางเต็มตำมือนาง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินอันนี้แล้วก็สิเมื่อแล้ว
ตำสู่สุเพิ่นกินก่อนจังเมื่อ กินข้าวปุ้นกับบ่อิ่มปานใดดอกมันสีน้อยเนาะจับหนึ่งให้พี่น้องเลย จับหนึ่งแล้วก็ใส่แต่เหยื่อแล้วก็15,000เนาะ บ่หลายนั่นแหละพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันพี่น้องเลย ขอตัวกินก่อนเนาะ ผู้เฒ่าหลายก็บ่ได้ตั้งกล้องให้เบิ่งดอกเฮาบ่มีบ่อนตั้งกล้องเนาะ แซ่บๆนำกันพี่น้อง
และสั่งพอเท่า พอเท่าซื้อน็อตมาซื้อให้แล้วได้รถนี่ก็ รถที่ก็เป็นแล้วขี่ไม่อยากขี่ จากนั้นนี่ก็ไม่จะซื้อเฮ้อเด้ว่าที่ได้เงินกูเด้ พันละพันละพัน3,000 3,300
โตก็จะชื่อเหอะมันง่ายแหละก็แล้วเข้าไป
มาค่ะพี่น้อง
คิดว่าจะมี
กินตำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย อีแม่กับน้องกับเมื่อแล้วเนาะ เพิ่นก็พากันไปเลาะมื้อนี้ก็ บ่ได้ได้อีหยังหลายเพื่อนพี่น้องเอ้ยพากันไปเลาะซื่อๆเนาะมันก็ เครื่องของก็คือว่าแหละเนาะมีโตแทงแล้วก็โตพึก โตแพงแล้วก็โตทึกอ้าวเว้าก็ยังเกอะเลย ก็คันว่าบางๆหรือว่านั่นนี่มันก็จะถึกไปพี่น้องเอ้ยก็คือตลาดนั่นแหละเนาะ แต่ว่างามๆแน่ก็แพงเนาะ ก็มีแต่ไปซื้ออยู่ซื้อกินมาหยิกมาย่อยนั่นแหละแล้วก็ซื้อเครื่องลิ้นให้ลูกให้เต้าให้พี่น้องเอ้ยพากันไปเบิ่ง พาขึ้นนั่นขึ้นนี่ตามภาษาเด็กน้อยเนาะพาเด็กน้อยไปบุญให้พี่น้องเอ้ย ก็ บ่ได้หยังให้เพิ่นดอก มีแต่อันปลาในเฮือนนี่แหละของต้อนเพิ่นเนาะ กะซื้ออีหยังให้เพิ่นเล็กน้อย แล้วก็เสื้อผ้าที่เฮาเตรียมไว้นั่นเนาะ ของต้อนเพิ่นก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเพิ่นก็เมือแล้วเนาะ เพิ่นเมือกับน้องแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้ว มันก็ค่ำเติบละ 3 โมงแล้วเนาะ กะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เผื่อไผยังบ่เข้าใจเนาะว่าอันนี้เป็นบุญอีหยังเนาะ บุญวันชาติที่ 2 ธันวาเนาะ เป็นวันประกาศเอกราช อันวันสถาปนาของ สปป. ลาวเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าทุกๆ ปีจะจัดขึ้นอยู่ที่อันเดิ่นบานเนาะ อยู่อันนี้แหละ ใกล้ๆ ตลาดแลงเซโนเฮานี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเป็นอันเดิ่นติดกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แขกไปไกลมาก็เห็นเนาะ พี่เลยก็ แต่ว่าปีนี้มันบ่คึกคื้นปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่าเช่าที่มันแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไผก็บ่กล้ามาขายเนาะ เพราะว่าย้านบ่ได้ขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเครื่องขายอีหยังก็บ่หลายปานใดเนาะ บ่หลายอย่าหาย พ้อกันคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี สิวก็ขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยหาควายเนาะ